ขนของขึ้นรถเรียบร้อยแล้วครับ
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
เอาหัวไปก่อนลำหนาได้เห็นบ่
ทำหนาเลย ภาพเป็นตะแลนเร็วครับ
อ่า
อืม
ยกขึ้นเลยคือยังนักเรียนอยู่ไหม
เออ
ยกดากกัน
แต่ว่าเตะบอลบ่ได้ลำหนา
บัดนี้ ยูทูบเบอร์
ชีวิต หน้าคือข้าวฟ่าคักแท้
กล้องบ่ดี
กล้องดี อันกล้องดี
หนาคือเข่าป่าพะนะ
บ่บ่เป็นหยังดี
หนาคือเขาเปียกเลย
หน้าข้าวฟ่า
อ่า กล้องบ่ดี
ก็ตอนนี้กำลังทดสอบให้มันเข้าฝ้า เพราะว่าจะได้ใช้ครีมไม่ยังก่อนสปอนเซอร์สีจันทร์เอ
สีจันทร์
อ๋ออ๋อ
อ
ยันน้องได้บ่อยอ่ะ ขายที่สีจันทร์เนี่ย
แม่น
ไอ้บ่ว่า
เพลงมันว่าจังไดก่อน
ขายได้ขายได้
เอ้า เออเนาะ
อืมขายได้ขายได้อันสิเอาไอ้สิเอานี่ไปฝากขายไม่ว่าขายได้ขายได้ยังไง
เออแม่น
ต้องน้องสาวเราเนี่ย
เออของไอ้
เขาก็คือพ่อติ
บริษัท อั่น น้องสาว
แม่น
ผู้น้องหมู่เดะเนาะแม่เนาะ
บ่อีกเลย
บ่แม่น บ่แม่นผู้อยู่ญี่ปุ่นเดะ
เออนั่นแหละผู้นี้แหละเป็นพี่ผู้ตีได้บ่อยเลยอยู่ไหน
อ๋อ แต่ผู้นี้ผู้น้อย <laughs> เอื้อยผู้น้อย
อืมเองผู้น้อยคือหมด
น้องอะผู้สูง
หน้าแหลมๆอีน้องคืออะไรอยู่หน้าปองปอง
เมื่อวานนี่ก็ซื้อเสื้อได้ไหมเสื้อกันหนาวบักหลายโตคือกัน
มุเจ้าอย่าพากันแข่งแต่งตัวหลายเสียผามุเจ้าอย่าพากันซื้อแข่งกัน
บ่ได้แข่ง เห็นบ่
ตาเราได้ผ้าข่อยไปแต่ละเที่ยวว่าจันลุ่มละลายกลับขึ้นมา
ก็มันจำเป็นแหมมันหนาวพี่ ชีวิตมันหนาวบ่บัดนี้
มันก็บ่หนาวหรอก
บ่หนาวซ้ำ อาจจะบ่ได้ถอดถิ้มแหม
รู้ตนผู้เขาหาเงินแหน่ยามเราไปซื้อของนั่น
จะว่าอาจได้ถอดถิ้มแหม
เว้าใหม่กันน่ะ
คือมัน มันคิดว่ามันสิหนาวแม่นบ่
บ่อาบน้ำจักมื้อก็
อาบ แต่เสื้อแขน เสื้อแขนยาวที่ซื้อมาใส่สิคิดว่าสิหนาวมื้อวานนี้ ได้ถอดออกเลยร้อนแรง จนว่าเปียกเบิด
เจ้ามันคนเฮียหลายแล้วอาจ เบิ่งแต่สมัยเจ้าลำตะกี้ใส่ชุดเพชรแต่ก็ว่ามันเปียกเลยลงมา
มื้อหนึ่งอั่นมื้อใดว่าใส่เสื้อกล้ามนอนอยู่นั่นแหม
เปียกแม่นบ่
เออ
เอาอัดบ่กล้าสตาร์ตรถนอนเนาะ คันสิเปิดกระจกก็ย้านยุงเข้ากับฝุ่น ไปเราบัดนี้เดินทางแล้ว
ไป
กำลังสิถาม
อือ
มันสิคำ
อ้ายมนต์แคนก็ดังแรงแรง
ไอ้ไผสิดังกว่าไอ้มนต์แคนข่อยถามนะ
<laughs> พู้นน่ะ อ้ายมนต์แคนดังอยู่เด้อเดี๋ยวนี้ เราต้องเว้าเดะ คันซั้นเข้าเดะ
เอ้า ไอ้มนต์แคน
ดัง
ไผสิดังกว่าไอ้มนต์แคนใน
แต่เดะ
นี่ต่อยก็จะเป็นบ่รู้เรื่อง
ประเทศไทย
เออ
รู้ราวหยังครูต่อยก็เลย
ฟังพู้นกำลังเฮ็ดหัวใหม่
ว่าเบิ่งว่าเขาเฮ็ดอิหยังอยู่
เอ้า
<laughs>
คือมาเปิดเพลงบ่อยสิริชัย
ปิดทางทางหมดปิดปิดปิด
ฮะ
มอง
มองมองมอง
คุณยายไปแล้วไปเรา ไปรับอ้ายอยู่โรงแรม
ไป
แม่ไปแล้ว
ยายไปก็เด้อ
อย่าไปแล้วเด้อค่ะ
ถามกันนะผู้ใดน่ะ
<laughs>
นั่งกินข้าวร่วมกันอยู่เช้ากัน
น้องชายแอนเอาอะไรดี
อืม
มึงมีแต่ใจสูไปเอาบุญกฐินนี่แหละ
ต่อวันเมียแล้วเป็นผู้ใดมาหามันนี่ ทักแล้วว่า ดาถามหาบ้านจากที่ว่าแม่แอนยายแอนน่ะก็บอกแต่ออกมาหนอกเรื่องจักกัน
อืม
เอาแล้วจำแม่แตนได้ได้หมู่บ้านเนี่ย
อืมไม่จำไม่จำได้เยอะ
ไปนี่
ไปแล้วไปเฮา
เนี่ย
อ่า ไปแล้ว
สวัสดีครับ
เดินทางปลอดภัยหมันหมันปังปัง
จ้า
ปัง
กลับมาบัดนี้แข็งแรงเด้อ